GINZY จัดงานใหญ่ GINZY fair วันที่ 22-23 พฤศจิกายน 2568 ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ รวมร้านอาหารเฮลตี้และโซนออกกำลังกายแบบครบวงจร นำโดย “ฝน ภานิชา แก้วจันทร์” ผู้บริหารแบรนด์ GINZY พร้อมเปิดตัว “แอน ทองประสม” เป็นพรีเซนเตอร์อกไก่ปั่นภายในงาน โดยกิจกรรมมีงานแน่นตลอด 2 วัน มีตัวแม่สายฟิตเนสอย่าง “โย ยศวดี” มาสอน Body weight นัท นิสามณี สกาย ชลากร แชร์ท่าออกกำลังกายที่คนมักทำผิด พร้อมช่วงเสวนาในวันที่ 23 พฤศจิกายนกับ “วีเจจ๋า” และ “แพนเค้ก เขมนิจ” รวมถึง “มิกกี้ นนท์” ที่มาเผยประสบการณ์ดูแลหุ่น งานนี้จัดเต็มเพื่อคนรักสุขภาพสมชื่อแบรนด์ GINZY อันดับหนึ่งสายเฮลตี้
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมาก
เขาเป็น
ตื่นเต้น
เจ้าของแบรนด์ GINZY ที่เพิ่งทำครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะครั้งแรกแล้วก็เพิ่งเปิดตัว
เพิ่งใช้พรีเซนเตอร์ด้วย
ใช่ค่ะพี่แอนก็เป็นพรีเซนเตอร์อกไก่ปั่นคนแรกจริงๆแล้วพี่แอนเป็นพลังบวกทั้งในการใช้ชีวิตแล้วก็ไลฟ์สไตล์และในการดูแลสุขภาพจริงๆแล้วชื่นชอบพี่แอนมานานมากแล้วแบบจะฟังคลิปของพี่แอนทุกคลิปที่พูดถึงการมีพลังในการออกกำลังกายแล้วก็การใช้ชีวิตก็เลยได้เลือกพี่แอนมาเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ คือเป็นเรื่องที่แอนไม่ต้องพูดหรือไม่ต้องสื่อสารอะไรยากเลยอะค่ะ คือเขาอยู่ในไลฟ์สไตล์ของแอนอยู่แล้ว ก็คือการกินการดูแลสุขภาพตัวเองการออกกำลังอะไรเงี้ย การทาน GINZY การทานอกไก่ปั่นอะไรเงี้ยค่ะ แอนก็เลยรู้สึกว่าพอเหมาะกับไลฟ์สไตล์เราก็เลยตัดสินใจร่วมงานกัน และบวกกับพอหลังจากที่แอนมารับเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็รู้จักกับคุณฝน ก็ชวนคุณฝนออกมาวิ่งด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางทีเราก็จะมีเอา GINZY ไปให้นักวิ่งที่วิ่งผ่านหรือบางคนที่อาจจะยังไม่เคยลองเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เราไปเปิด เขาเรียกอะไรเปิดร้านกันอยู่ตรงนั้นสนุกสนุกกันด้วยค่ะ
อาหารสุขภาพเนาะที่เริ่มต้นจาก เป็นร้านอาหารเล็กๆนะคะแล้วก็คิดหา product ที่ดีๆนะคะเป็น product ที่เป็นอาหารหลักของแต่ละวันของแต่ละมื้อของ GINZY ที่เราทานได้กับทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วก็เลยได้มาเปิดตัว อกไก่ปั่นของ GINZY วันนี้ ก็อยากให้ทุกคนหันมารักตัวเองเนาะหันมาซื้ออาหารดีๆให้กับตัวเองทานดีกว่าเราเอาเงินไปรักษาตัวอย่างเงี้ยค่ะหา อาจจะแบบมูลค่าสูงนิดนึงแต่ดีกว่าเราเอาเงินไปจ่ายค่ารักษาตัวเองมองว่าเป็นแบบนั้น
คือแอนเคยออกกำลังกายแทบตายเลยนะ แล้วก็หนักหน่วงมากๆอาทิตย์หนึ่ง5 วัน แต่รูปร่างแอนไม่เปลี่ยนเลย แอนก็สงสัยมาก ถึงได้รู้ว่าการออกกำลังกายมันแค่ 30% เอง แต่ 70% น่ะคือการกิน แอนก็เลยถึงมาศึกษาเรื่องการทาน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารจึงสำคัญกับร่างกายมาก ถ้าเราอยากจะสุขภาพที่ดี คือเราอยากเป็นยังไงอ่ะ เราอยากมีผลลัพธ์ออกมาแบบไหนอ่ะ ก็จงปฏิบัติตัวกับตัวเองแบบนั้น หมายความว่าก็เลือกกินสิ่งดีๆ แล้วมันก็จะมีสิ่งดีๆตามออกมาเองค่ะ
ตอนนี้ก็คืออกไก่ปั่น GINZY ก็มีหาซื้อได้ร้าน GINZY เอง 18 สาขา แล้วรวมตู้ vending machine อีก 30 กว่าตู้ แล้วก็ใน Gourmet Market นะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆ อุดหนุนคนไทยด้วยกัน
ทานง่ายมากขอให้เปิดใจลองก่อนเลยค่ะ แล้วทุกคนจะแบบเชื่อแอนว่าแอนพูดจริง คือไม่มีกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ดื่มง่าย แล้วก็ที่สำคัญคืออิ่มอิ่มนานอิ่มทั้งวัน มันทำให้เราไม่ไปแบบโหยหรืออยากกินอย่างอื่นนะคะ คือสิ่งที่ดีตามมานอกจากความอิ่มแล้วก็โปรตีนแล้ว อันนี้จากที่แอนสัมผัสเองแอนรู้สึกระบบย่อยของแอนดีขึ้น ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองดู